ก้มใกล้ๆมันจะแสบดังเลยพี่
ปุ๋ยตารถอีแต๊ก
อ่า
อะไรนะ
แสบดัง
แสบ
เพราะ
แสบจมูก
จมูก
มันเป็นปุ๋ย
อ๋อ
เอามุกตา อะไรตรงนั้นน่ะ
มานี่มานี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลิ่นปุ๋ยมันเข้าจมูก
เดี๋ยวมันจะงามกว่าเก่าเด้อ
<laughs> มันจะงามกว่าเก่าเลยลูกมาถอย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 
มาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้วมา
ใครอยากสวยนะคะสูตรนี้เลยค่ะสิบห้าสิบห้าสิบห้านะคะถ้าใครอยาก
มามา
เอาออก
สวย
โอ
เออนั่นแหละเอาให้มัน
้สวยเลยนี่
<laughs>
ถ้าใครอยากสวยต้องกินปุ๋ยใช่ไหม
ว้า
เอาไม่ใช่
มีผสมมีผสมให้มันเบิดให้มันเลี้ยวนะ <laughs> ไปทางแม่บุญถินหมดละ อ่าเก่ง fitting ดี
โอ้ เราใช้มือเปล่าจับมันไม่ไม่มีเป็นไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ถุงมือเลยสาวบ่มีเหรอ
ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไร
มันก็จะเย็น
จ้ะ
อืมเราจะถามผู้ผู้รับรู้
นี่ค่ะเป็นการผสม ผสมปุ๋ย ผสมปุ๋ยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะไปหว่านปุ๋ยนะคะก็จะไปหว่านปุ๋ยให้หมด
แข็งแล้วเนาะ
นี่คือการผสมปุ๋ยก่อนหว่าน
เพราะว่าซื้อมาสามกระสอบ
มันมันจะเป็นสูตรสองสูตรใช่ไหมสิบหกสองศูนย์ศูนย์
อืม
อ่ากับสิบห้าสิบห้าสิบห้า นะคะ
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้
สิบหกสองศูนย์ศูนย์ กับสิบห้าสิบห้าสิบห้า
อ๋อ
อ่า
มันก็ไม่มันแข็งแล้วแบบทอด
ผสมกัน นี่แหละนะคะ
นี่ค่ะเป็นการผสมนะคะผสมผสมปุ๋ย
นำไปใช้ได้เลยนะคะใครอยากสวยอยากหล่อ
ก่อนที่จะนำไป หว่านนะคะใน ในแปลงนาของเรา
ไอ้หวาน หวานแล้วก็หวานอีกให้ทั่วๆเลย
อ๋อ อันนี้ผสมเสร็จก็จะตักใส่กระสอบ
ใช่ ไปอีกทีนึง
แล้วเราก็ขนไปได้ง่ายเนาะ
ใช่ไหมใช่พี่ใช่
ไม่ต้องเอากระบะไป
แมน
โอเคนะฝากคลิป
เนี่ยนะคะก็เอา
ได้แล้วนะ
นี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะฝากช่องเฟิร์น
มันใหญ่มันมันเปียกมันก็เลยไม่ออก
สายรักน้องฟังกกอกฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
เอามันคือมันคือแข็งแท้
พีพี Coffee นะหรือว่าผลิตภัณฑ์ทุกๆผลิตภัณฑ์นะคะในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
พรปุ๊บ
มันเปียกมันก็เลยไม่แตก
อ่ะมีการใช้ค้อนด้วย
มันเปียก
จะทุบมือตัวเอง
เอาเลยเอาใส่กระสอบเอาคู่มาตักใส่เลย
<laughs> เอาดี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 
แล้วเราก็ขนไป
กำลังใจนี่น้อยง่วงนอนแล้วหรือ
เอามาอีก
อืม อ่า ตักเลย โอ้ปุ๋ยนะกระสอบหนาดีนะ
นี่เราไปใส่ขี้ยาง
อืม
กระสอบแบบนี้
อืม
ยางนี่
ที่คุได้อยู่เนาะ นักบ่
อีกวะ
อีกกระสอบนั้นมา เดี๋ยวก็ใช้คุไป
ไปถูกไปกับบ้านของลุง
อืม
อันนี้ปุ๋ยตากระต่ายคือคือกันล่ะตัวนะ
เจไตเนาะ
อืม
เจไตนะ
ถ้าเราไปใกล้ๆเราก็
อันนี้คือใส่ปุ๋ยรอบสองรอบแรกรอบแรกรอบแรกใส่แล้ว
ใครอยู่ข้างใน มีคนอยู่ข้างใน
ออกมาแล้วออกมาแล้วลุงจิมออกมาแล้วค่ะ นี่รอบสองนะคะรอบแรกใส่แล้วมันไม่ทั่วเนาะดูว่ายังไงปุ๋ยมันเหลือบ่ ไปใส่มาอีกรอบ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแถวนี้เราจะลงไปเลยเนาะ
เดี๋ยวแม่อันเพราะว่าทางนี้ยังไม่ทัน
อ่า
บ้านทางไว้เฮอนี่เลย
ระวัง
ด้านนี้นะคะ
เอา
เดี๋ยวผมไปวางทางนี้กัน
เราก็เอา เอาคุมาใส่เลย
สังวานลงวานลง
คณะทีมใส่ปุ๋ยแล้วนะคะไปแล้วนะคะ ดีดี
วานให้อีกเลยให้ทั่วๆเลย
บ่ลงมาเพิ่น
ไม่แล้วเสร็จ
ให้พ่อไปทำลูกให้พ่อไปทำ
จากจากไปโลก
ช่วยคุณแม่เพิ่นนะ เดี๋ยวเสร็จ
แว้งไปไกลๆ เออ
กำว่านกำว่านสิบ่
เออ
มาไม่ใส่อ่ะ
หนูทำไมหนูไม่ใส่ล่ะคะ หนูใส่ดิ ไหนดูสิ
ไม่ใส่แล้ว
เรือให้ไหนได้นี่แม่
ก็ใส่ทุกให้นั่นแหละ
เอาไหมเริ่มไหมอีกเหรอ
จักเขาอันเลยจักไหนเจอ
อ่า
ของวานฮอดนี่แล้วนี่ แต่ว่าที่บ้านเพิ่นนั่นเก็บขอบแล้วผมก็เลยบ่ได้วาน
อืม
ต้องใส่ทุกให้
วานเบิดแล้วแม่ เหลือแต่ครอบนี่ล่ะ
หมดแล้วก็ต้องเสริมไปโลด
เป็นนาทีพันสี่ มาเพื่อนโอน ฮะ เรื่องอย่างอ่อนมัน
ไม่ฉี่ด้วยนะ
ไม่ได้เอาไอ้อ่อนแต่กำลัง แต่กระโจดอะไรนะ ออกหลัง
เหลือไปไปหวานปุ๋ย
อะไรว่าว่าอะไรนะ
ไปเลย
ฮะ
ไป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 
ว่าอะไร
แล้วพ่อไปนู้นแล้ว
หลังเหรอ
อืม
เริ่มมามัดปะมัน ไป
จะไปไหนครับ
ให้
ให้หมดเลย
ให้ดูออกที่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย โอ้ยรถ
ลมไม่ลูกลมเลยลมเนี่ย หมดแล้วใช่ไหมคะ
ลงหาสิบ
ฮะ
ลงหาสิบไม่ลงหาสิบไม่กิน
หืม เอาไหม
ขายไหม ลงเสร็จหมดแล้ว
อ๋อ
อะไรบุตร
เมื่อกี้
ไปเลย
มุกตา มุกตาพาเพลิน พูดอ่ะโอ้ยคนหน่อย อ่ะคนหน่อยคนหน่อย
นั่งนี่กัน
ฮะไม่ไม่ไม่ยิ้มกันยิ้มกันยิ้ม
โอ้แม่
เนี่ย เนี่ย ยังเป็นหวัดไม่หายเลย
แม่ ให้เยอะ
ทำไมเสร็จก่อนจะไปไหนก็ไป อันนี้เอาเอาเองเด้อเอาเองเด้อ เอฟ ซี เด้อ นะคะ
อาทิตย์
เดี๋ยวเราจะวันปุ๋ยช่วยแม่แม่ช่วยแม่แม่นะให้เสร็จก่อนนะคะ
หนึ่งสองสาม
ไปเริ่มจากคุณเลยบ่
บายบาย
อ่า
ครับ
แม่นวันช่วยกันเสร็จก่อน
เอาเอาขึ้นไปพูดเลยนะ
แป๊บเดียวเพราะว่าดีเดย์จะแบกปุ๋ยไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมเอา
เอาใส่มอไซค์ไปเลยเดย์
ใช้รถอันมอเตอร์ไซค์ส่งไปคุณ
ใส่มอไซค์ส่งไปเลยเดี๋ยวมานะ นะคะ เดี๋ยวใส่มอไซค์แล้วก่อน
เอาจ้ะ
อาเจ้าแบกขึ้นรถให้ดีเดย์หน่อย ไม่ใช่พ่อไม่ได้ไปไหนหนู อุ้ยสิพาน้องกลับบ้านก่อนเลยเนี่ย
เดี๋ยวลูกโจ้ใส่นี้ก่อน หนูมาขึ้นหลังมา
เอาจากรอบเนี่ย
สามรอบครับ
เอาไป นั่งลงนั่งลงอย่ายืนนั่งนั่ง
นั่งลง
นั่งลงแม่ไม่ได้ไปด้วย จะเมียนน่ะ เห็นไหม
กอดคอกอดคอ
กอดคอดีๆ อุ้ยโพดได้ป่วยแต่พอมาติดพอ <laughs> ติดพอคักติดพอเนี่ยยังไง เอาไปใส่น่ะ อ๋อมันไหลให้ยินปะ ไปทางนู้นแล้วนะคะ ทางนู้นยัง <laughs> เดี๋ยวซี่จะตกใจเด้อนะเอ้ยก็ไม่ได้สลาดใจหรอกค่ะนะคะแต่ว่าน้องไม่อยากลงนะคะน้องไม่ลงแล้วน้องก็อยากไปกับพ่อเนาะ เราจะหว่านมาอีกรอบนะคะสำหรับหว่านก้าหว่านปุ๋ยนะคะเพราะว่ามันไม่ทั่วนะคะ อู้ท้องฟ้าวันนี้ มาแล้ว มาแล้ว กิจกรรมวันเสาร์นะคะมักสียังอยากหน่อยนอนเดี๋ยวสิพาน้องเมื่อนะคะ เอฟ ซี ฝากชมคลิปย้อนหลังให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องกลับก่อนนะคะ แล้วให้ดีๆทำงานช่วยแม่ๆเพื่อนก่อนเนาะนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ดีๆไปส่งแป๊บหนึ่ง นะคะ มา ส่งเขาก่อนได้ไหม